สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้เราก็มาส่งงานรถซิตี้กันนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกตัว สาม เอ็ม Ultra Clear นะครับ เป็นตัวซีรีส์เซรามิก ไอ อาร์ นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเบอร์ หนึ่งห้า นะครับ ซี เอ็ม หนึ่งห้า รอบคันนะครับ ก็ เข้มนอก สว่างในนะครับ เนื้อฟิล์มใสเคลียร์นะครับ แบรนด์มาตรฐาน สาม เอ็ม ตัวเซรามิก Ultra Clear ตัวนี้ก็กันร้อนดีนะครับ เป็นตัวต้นๆของ แบรนด์ สาม เอ็ม นะครับ แบรนด์มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ เนื้อฟิล์ม ของตัว สาม เอ็ม Ultra Clear เนื้อฟิล์มละเอียดใสเคลียร์นะครับ กันร้อนสูงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ไอ อาร์ ซีรีส์ ไอ อาร์ อันนี้ก็มีโลโก้ เป็นตัวเล็กนะครับ เป็นของ สาม เอ็ม นะครับ น่าจะโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็แบรนด์แท้ของ สาม เอ็ม ตอนนี้ก็มีสกรีน ด้านหน้าเป็นเซรามิก เซรามิก ไอ อาร์ นะครับ เขียนว่าเซรามิก ไอ อาร์ หนึ่งห้า นะครับ ตัว Ultra Clear ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า Ultra Clear ความเคลียร์สูงนะครับ ตัวนี้กันร้อนดีนะครับ กรองรังสีอินฟราเรด ได้สูงนะครับ ตัวนี้ครับ สาม เอ็ม ตัวเล็กนะครับ แล้วก็มีสกรีน สกรีนตรงนี้เป็นคำว่าเซรามิก ไอ อาร์ นะครับ หนึ่งห้า นะครับ แต่ว่ากล้องผมไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ตัวนี้ก็มีใบรับประกันจากทางร้านนะครับ เนื้อละเอียดใสเคลียร์นะครับ นี่รถก็จอดอยู่กลางแดดนะครับ ติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนะครับ แบรนด์ สาม เอ็ม นะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สาม หก นะครับ ศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับนะครับ เราทำทั้ง แบรนด์ สาม เอ็ม Lamina Solar Shield แล้วก็ไดฟิตนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาใช้บริการ ขอบคุณครับ